สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนเข้ามาชมทางช่องฉลองชัยอินเตอร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องด้วยนะครับ เมื่อนี้ได้มาพบพ้อกันอีกละมื้อนึงนี่ก็ อ่าเป็นมื้อวันอังคารนะครับเนาะ ในเดือนพฤศจิกายนอยู่ อ่า ไปข้างหน้าก็คือวันที่หนึ่งธันวาคม นะครับเนาะ ให้พี่น้องนะ ผู้ที่เข้ามาเบิง ผู้ที่สนใจ อ่าสนใจแล้วก็ มักสูตรคำนวณนะ สูตรคำนวณ เป็นเป็นเลขเทียบเคียงนะครับเนาะเป็นเลขเทียบเคียง ที่ บางคนก็บอกว่าโอ้มันบ่แม่น มันบ่แม่น เลขเทียบเคียงอ่า ว่างหัน มันก็ สิบสองเนาะครับเนาะ เปิดเบิ่งย้อนหลังได้ครับเปิดเบิ่งย้อนหลังได้ อ่า งวดว่างหันมันก็อยู่ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆนี่ผมก็บอกอยู่เนาะครับเนาะว่า อ่าเบิ่งเบิดซุอันซุล็อกอ่าเบิ่งจุดใดแล้วหรือว่าเบิ่งชุดใดแล้วมันก็บ่แล้ววงกลมสีแดงใหญ่ๆคือเก่า อ่าออกบ่ครับออกครับ ออกครับ เลขหนึ่ง เต็มๆเลย อืมหนึ่งสองว่าซั่นมันละมาเป็น สองสองหนึ่งเนาะ มาเบิ่งในสูตรคำนวณ อ่าใน วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเนาะพี่น้อง อ่า ให้เขามาเบิ่งนะ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดแชร์ วิดีโอนำนะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็ผู้สนใจใครสูตรคำนวณก็ขอให้จับเอา อ่า จับเอาแล้วก็เบิ่งดีๆครับ ผมเฮ็ดเป็นชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามจับ คู่ให้พร้อม จับคู่ให้นำ ชุดที่หนึ่งจับคู่ให้นะครับเนาะ ได้อ่าหลายตัวอยู่ มันก็ หกตัวพู้นละครับอืมหกแต่ละชุดหนึ่งหกตัว มักชุดใดจังเอาเด้อครับเด้อบ่มักก็ผ่านอ่า ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินใจเอาผู้ตัดสินใจ อ่าก่อนตัดสินใจนี่ต้องเบิ่งก่อนนะครับเด้อเบิ่งเบิ่งตามหลักสูตรมันละ มันก็หนีบ่พ้นหรอกครับอ่าวงกลมสีแดงใหญ่ๆน่ะ อ่าเบิ่งแล้ว ก็ให้จับเอาอยู่ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆเด้อพี่น้อง อ่า ผมคิดว่าบ่พลาดดอกครับ ผมเฮ็ดมานี่บ่หลุดจักงวดเด้อครับ <coughs> บ่หลุดจักงวดบ่พลาดจักงวดแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจับจับบ่เป็น อย่างเช่นเราจับอ่า ออกซ้าย มันก็มาออกทางขวาเฮาจับทางขวา มันก็ออกทางซ้ายจั่งซี้แหมครับ หมายถึงว่าเฮาเอาตัวกลางเป็นหลัก ดึงซ้ายดึงขวา ดึงไปทางใดก็แล้วแต่พวกท่าน อ่า บ่หลุดจักงวดก็ว่าได้ครับ อ่า แต่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง มันสิไปทางใดก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่า เพิ่นออก อ่า ในงวดวันที่หนึ่งนี่ตรงกับวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ วันอาทิตย์ว่าซั่น วันที่หนึ่งเด้ เดือนธันวาคมเนาะ มาเบิ่งสูตรคำนวณวันที่หนึ่งอ่าธันวานี่คันผู้ใดจับได้ก็หมานนะครับเด้อ เลขเด่นๆใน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 งวดนี้เด้ เลขเด่นๆเด้นี่เด่น อ่าหาตัวจับเด้อครับเด้อหาตัวจับ มีเก้ามีหนึ่งมีสองมีศูนย์หาตัวจับ หาตัวจับนะครับ หาตัวเข้า ผมก็เฮ็ดไว้ให้อยู่ครับ <coughs> จับคู่อยู่ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆนี่ล่ะ <coughs> จับลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมก็จับมาหลายงวดแล้ว มันก็เป็นเลขล่างแน่ เป็นเลขบนแน่ ส่วนมากแล้วเข้าสองตัวตลอดครับ ผมสิจับ อืม จับแค่สามตัว <coughs> จับแค่สามคู่เนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาแล้วก็ตัดสินใจไปนำ อ่า ถ้าเห็นปึ๊บอย่าฟ้าวลูบใส่หมด เสียหลายเด้ครับ อ่า เบิ่งให้ดี พี่น้องผู้เคยเบิ่งผู้เคยเข้าใจ ผู้เคยเห็นแล้ว ผู้เคยจับ ผู้เคยคำนวณแล้ว อ่า คือสิเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ ในช่วงนี้เข้าหน้าป่าแล้วแล้วนะครับเนาะ อ่า ช่วงต่อไปนี่ก็เป็น อ่า ก็เข้าหน้าหนาว หนาวอีหลีอีหลอ ภาคอีสานเราบ่ฮู้ว่าสิหนาวอีหลีอีหลอบ่ อ่า หนาวบ่เกินสามมื้อครับ ร้อนคือเก่า อืม ภาคอีสานเราเนาะ อ่า เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาเนาะ ได้ยินข่าวแว่วๆมา ทางประเทศนอกประเทศไทยเรานี่ละ อ่า กำลังสิสู้รบตบมือกันพะนะ อ่า มันจักมันสิแม่นบ่แม่น แต่ก็เห็นเพิ่นยิงปืนเข้ามาทางฝั่งไทยลูกหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันสิแม่นบ่เท่านั้นล่ะ พวกเราก็เตรียมตัวแล้วครับเด้อ อันใดสิเตรียมพร้อมนะให้ระมัดระวังคู่อันคู่อย่างเด้อครับเด้อ อ่า ในช่วงนี้ก็หยับลงมาเบิ่งครับ หยับลงมาเบิ่ง อ่า ในช่องที่ผมเฮ็ดให้ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามน่ะ อ่า ผู้ใดมักจั่งเอาเด้อครับเด้อ อ่า ผู้ใดมักจั่งเอา อ่า หยับลงมาอีกนี่ จับคู่สองตัว คือจับคู่สองตัวนี่ผมจับอยู่ในวงกลมสีแดงเลยครับ ในวงกลมสีแดง วงแง่ๆที่แรกๆนั่นที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่น เนี่ยผมสิจับ จับได้ประมาณนี้แหละครับ คือผมจับอ่าตามตามตามอักษรตัวเลขเนาะครับเนาะมันสิจับได้ประมาณนี้ซ้ำนี้ อ่าก็จับจับคู่นั่นนั่นเข้าไปเบิ่ง ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆนี่ที่ผมเฮ็ดลูกศรยาวๆลงมานี่นี่ผมจับจากนั้นนะครับ อ่าจับจากนั้นลงมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่าคันผู้สนใจก็เอาเนาะครับเนาะคันผู้บ่สนใจก็ผ่านขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานอ่าทุกผู้ทุกคนเด้อ อ่าผู้เขามาเบิ่งก็บอกพี่บอกน้องให้นำแน่ โอ้ในช่องของพ่อใหญ่ฉลองตัวนี่คั่นน่ะ ไปเบิ่งของเราแนวว่าซั่นน่ะ อ่ามันเข้าจุงวดอยู่เด้ว่านั่น อยู่ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆเด้อซั่นน่ะบอกไปตอนเนาะครับ เอ่อช่วงนี้ก็หมานเข้าหมานน้ำทุกผู้ทุกคนอยู่ดอกเนาะครับเนาะอ่า อ่าก็ได้หลายทุกคนอยู่ ปีนี้ก็หมาน อ่า หมานแล้วบ่พอก็ยังสิมาหมานวันที่หนึ่งอีกนี่ลองเบิ่งนะครับเด้อ อ่าจับคู่ชุดสองตัวจับแบบในวงกลมใหญ่ๆเด้ จับให้ก็ให้เขามาเบิ่งเอา อ่าอยู่ในช่องนี่ละช่องฉลองชัยอินเตอร์พี่น้อง อ่าผู้สนใจเข้ามาเด้ออืม บ่แม่นว่าโอ้ย มันบ่ถูกดอกว่าซั่นจับบ่เป็นดอกว่าซั่นเฮาต้องเบิ่งดีๆนะครับ อ่าอยู่ในวงกลมสีแดงใหญ่ๆนี่ อ่าผมเฮ็ดมานี่บ่หลุดจักงวดนะครับ ตั้งแต่สองปีแล้วล่ะ สองปีได้แล้วล่ะ อ่าบ่หลุดอยู่ในวงกลมสีแดงเฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดครับนะ เปิดเบิ่งย้อนหลังได้นะครับเด้ออ่า เปิดเบิ่งย้อนหลังได้ ขอขอให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งผู้สนใจในสูตรคำนวณของอาจารย์เทพเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานร่ำร่ำรวยๆ ให้มีเงินทองใช้ คิดอันใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสุขุทุกคนเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็ขอสวัสดีกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชม